บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง เสียงนกเสียงการ้องระงม โอ้ย สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับ ต่างกับอยู่เมืองหลวงอีหลี หวัดนก มีท่าน้ำครับอยู่หลังบ้าน ฮ้องกันเจี้ยวจ้าวเลยนก เก๋พี่เห็นกระรอกหางขาวอยู่ตรง
เออเห็นกระรอกหางแดงอยู่นู่นน่ะ
นั้นด้วย
อืม
เมื่อเช้านี่
ต้นไผ่ กระโดดแบบโอ้ยระยุงระยางไปหมดนะเมื่อกี้นะพอ พระเอกเดินมามันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้
วิ่งมันวิ่งเร็ว
มันมากินผลไม้
มันชอบกินหมากชอบกินมะม่วงชอบกิน
เหรอ
มะม่วงสุกมะม่วงดิบ
ลูกปลาเนี่ยนี่
ปลาช่อนเหรอ
อืม
ลูกปลาลูกคอก ลูกปลาช่อน
อืม
จำไปขึ้นอยู่บนไหนอีก
แม่ก็ชอบมานั่งตกปลาแถวนี้แหละ
นี่ เฮ้เฮาพอเฮามาเบิ่งมันก็มุดหนี
บ่เออเออแม่นแม่น
แม่มันก็อยู่แถวนี้แหละนี่
แม่ก็ชอบนั่งตกปลาแถวนี้แหละ บอนแกเคยนั่งตก
ไม่ใช่แม่ปลาช่อนอ่ะ
ว่าแม่ปลาช่อน
แม่ แกก็ชอบมานั่งตกตรงนี้
แกนั่งตกตรงนี้บ้างตรงนู่นบ้าง
แล้วมันไปทางไหนวะเมื่อกี้เห็น
ตรงนู่นบ้างนู่น
ไหม
มันขึ้นอีกแล้วนั่นน่ะน้อยๆนั่น ยุ่มยิ้ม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 แต่แม่นน่ะนะ โอ้นกหลายแท้แถวนี้
หลาย
ธรรมชาติ
อ๋อกบก็มีเอา
ตุ๊กแกกับลาย
กบกับห้อง เขียไม่สบายหรือเปล่าไอวะ
ไม่แก เวลามันร้องมันเวลากลางคืนมาฝนมันตกแล้วมันจะร้องอื้ออัง
เออ
ปลามันรกนะ
อันนั้นมันอึ้ง
เอออื้อนั่นแหละ เขาจับได้เป็นกิโลนะ
โอ้กบมันห้องอยู่ข้างใน
เพื่อนรู้มันว่ามันเป็นกิโลมันจับ ต้มใส่ มะขาม
อันนี้มันทำไมมันมีตรงนั้นมันได้ยินเสียงน้ำมันไหลลงมาจากไหนวะเค
ได้มาจากไอ้เขื่อนนี้
ฮะ
เขื่อน
นู้นน่ะมันไหล ดูน่ะฝั่งนู้นน่ะ
เออเงินอะไรมันไหลมาจากนู่นเขาปล่อยน้ำมามั้ง
เสียงนกเสียงการ้อง ต้องงมไปหมด ถ้าเดินเข้าไปลึกๆดูมันไปถึงไหนของใครที่ใครเขา
ที่ของเรานั่นแหละ
จนสุดนู่นเลยเหรอ
ไอ้ลึกสุดนั่นก็ที่ของธนาคาร
อ๋อ
ดินที่แม่ปักต้นตาลน่ะที่ เขา
เหรอ เออ
กินอิ่มแล้วกินเมื่อกี้เองค่ะเช้า
สุดยอด
ทอดไข่ปลาหมึก
อืม
หนวดแห้ง
บรรยากาศ
ปลามา ไปเนาะพี่ดำไม่ลงมาหรอ ยัง
ยังเป็นป่าอยู่เลยพี่น้องหลังบ้าน
โอ้ยเพิ่งมาเมื่อคืนเองกลับเร็วแต่
ยังเป็นป่าอยู่เลย
นี่นั่งอยู่นู่นเดินมาแล้วน่ะ
มีทานน้ำมีต้นไม้มี กอไผ่
โอ้ยหนูเอาเบิกของมาใช้หมดแล้ว
ต้นพร้าวต้นหยังโอ้ เย็นดีครับ สุดยอด
7,000
บรรยากาศแบบนี้หายากเด้อครับแถวเมืองหลวงเรา
ไม่น่าแล้วเนาะ
ต้องมาเบิ่งแถวบ้านนอกอย่างเดียวครับผม เอ้าเห็ดหยังนี่มันกินได้อยู่บ่
ไม่หนูไม่ได้ไปลงใจใครชนะ
อ้าวปลานี่เห็ดกินได้เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ได้แค่ 4,000 เอง
นี่เห็ดขาวอ่ะ
เออเออเออเฮ็ดขอน
แม่นเห็ดขอนเห็ดขาวกินได้เด้เนี่ย
เออเออแมนแมน
เก็บไปแกงกินรส
นี่เราคุยกับพี่ตายก่อน อู้หนูเบอร์มาใช้หมดแล้วพี่ตายตั้ง
เออเห็ดขอน
4,000 5,000 6,000 7,000เบอร์มาใช้หมดแล้ว เบอร์เอากับข้าวมากินแทน
เอาไปแกงรสนี่
เอาคุยกับพี่ตายนะ
กินได้เด้นี่เห็ดขอนนี่
เฮ็ดขอน
ฮัลโหล
โอ้ตายเลยทีนี้เนาะ
มานี่ไม่มีสัญญาณเน็ตเพราะมัน
โอ้ไปยอมรับ
ไม่ได้ต่อไวไฟ
โอ้ยอมรับ
โอ้ยพี่น้อง
อ้าวทำไมไม่
อยู่แบบนี้เย็นเย็นเย็นดีครับแห้ง สุดยอดเลย
อ้าวไลน์
ถ้าน้ำเนี่ยหมองใส่เบ็ดใส่ปลานี่โอ้
อ้าว ก็นึกว่ายุ่งอยู่
ต้นไม้ใหญ่ก็ยัง เหลือหลายอยู่ครับ
เป็นอะไรยุ่งยุ่งอยู่ งานบ้านงานเรียน พอดีไปช่วงอสมเขาไปเลือกตั้งด้วยไงไปเป็นคณะกรรมการ
บ่มีอย่างไรครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งบรรยากาศหลังบ้านครับผม
เขาให้3 วันค่ะ
หลังบ้านแฟนครับผมอยู่สุรินทร์ครับโปรเชตเนาะ
ตอนแรกก็ไปอบรมแค่ 2-3 ชั่วโมง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับผมครับ
โอ้โห เฮ้ย
ครับดีครับ
โดนเบียร์เขาหมดแล้วนะ